มันห่อนยายก็เลยใส่เสื้อแขนยาวเด้อ
อ๋อนี่ง้อเออง้อ
ถ้ามันไม่ร้อนก็
เออ
อันนี้แต่มันร้อนมากนะคะ
ต้องเซฟบอก เออ นี่เส้นอะไรต้นกล้วย เนื้ออันนู้นนี่เนื้อโต๊ะนู่นดีเด้อต้นปลาเด้อ
เฮ้ย คุณกำลังลูกมุ้ยก็
มันห้อยนั่นด้วย
ละเฮ้ย
มวยเลย
เออ คุยคุยไทยไทยไทยอีสานอยู่
มุยกับมวย หาดิ
พูดภาษาอังกฤษด้วยนะ ภาษาเสีย สวัสดีทุกคนนะคะ
อ๋อร้อย ร้อย ร้อย รอให้ดิ รอรอถู ม่วง
โอเคไหม เอฟ ซี ได้แล้วหนึ่งดอก ทำดอกนี้ สวยแล้วเห็นไหมคะ สวยแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ทำนะคะเดี๋ยวจะไปทำนะคะ อันนั้นดอกนั้นเสร็จแล้วนะคะ
มีชื่อบุรีรัมย์หมดนะเออมาช่วยเหยียบเก็บไปนี่เอาไปใช้ก่อน นี่มันนั่นเออจับตรงนี้ได้ส่วน
เอาตู้นั้น
แข่งกันจับตรงนี้
มาเอาเลยตู้ข้างหน้าขาวอ่ะ
เออ
ตู้หน้าขาวทางนู้นอ่ะ
พอเป็นออกมาเลย
อันนั้นอันนั้นวางก่อนนี่วางวางอาสนะพระก็ได้
บุรีรัมย์ต้องเป็นจับผ้าน่ะ
เอาตู้หน้าขาวมาวาง
เออ ช่วยกันจับนี่อันนี้กลุ่มหนึ่งก็จับได้ โชว์ฝีมือบุรีรัมย์หน่อยคนบุรีรัมย์จับผ้าเก่งแล้ว
เออดูนะดูดู
เออ
เนาะ
ใครใครอ่ะ
คนละน้อยเราจับกันไม่เป็น
ด้วย เกิดคุมกี่วันเรียนนมเผิกเนี่ย เอา
อันนี้คือมัดสองอัน
ก็เอามาเออ
อันนั้นมัดสามอันก็เลยสวย
เราหัว <laughs>
คน
จะมาตรงนี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกไลฟ์ค่ะ
ครับพอดีโทรหาจารักจารักเตรียมกัน อืม มาช่วยเจอดู ครับให้แก้วให้แก้ววิ่งเช็คยอดไปมาธนาคารได้ตลอดเลยแต่ทีหัวเมืองมาช่วย
ก็เดี๋ยวคุณโทร
อ๋อกินน้ำกินน้ำกัน
มาสลับเทต้นของ มาสลับเท
นี่เราจะสิจะสิบมุนสิ
เรื่องหลัง
นะดู กัน
เอาไปวิ่งกี่จับเชิดลีลา
เออ เจ้าวันนี้
เอ๊ะเธอตู้
แล้วก็โต๊ะโต๊ะพอไหม
เดี๋ยวอยู่ข้างใน อยู่ในนั้นสามสี่
ได้ได้ไม่โดนเลย
มาวางต้น
เอาตัวนี้นะ
มันคลุมมาเลยวางนะ ถ้าไม่อยากจับ
เออถ้าไม่อยากจับก็เอา
ไม่เอานี่คลุม ก็วางโต๊ะได้เพราะว่าตัดมาแล้ว
มัน
ใบบาท
เหลือเหลืออยู่แต่ว่ามันสั้น
ชนะชนะ ชนะปมสีม่วงมาหมด สลับเคลียร์หรอครึ่งหนึ่งของ ครึ่งหนึ่งของตัวเหลืองที่เราย้อย
โต๊ะ โต๊ะวางต้นต้น
อันนี้แค่หนึ่งพันนะ
บาทเก้าสอง
ได้สามดอกแล้ว เอฟ ซี นะคะ ได้สามดอกแล้วเนี่ยเดี๋ยวทำพรุ่งนี้ต่อ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ ใครยังไม่โอนพระป่าก็โอนได้เลยเด้อ อันนี้มันสั้นไป
ผู้ชายจับ ย้ายดอกไม่ได้เอาตามสภาพ
ปูนเหรอ ปูนคืออันนี้เป็นของของที่โยตรงเลยจริง ผมเหลือง แต่ต้องลงมา
สมอตะกุอยู่พื้นอยู่พื้นที่อยู่พื้นที่พี่ติ๊กก็
บนกนาบนกนา
นี่ยกปูนนี่ก็ยัง
มานุ่มมวยก็
รู้ยังไง
เออใช่ต้องตรงนี้ก็
มาทางนี้ดิ
เออเราจะยกไปทำไม จะมองตำรวจ
นี่นี่ อยู่อยู่ในลิ้นชักตรงนี้ ของมือสอง คอยได้น้อง จริงอ่ะ
โรงเรียนหรือเปล่าไม่ไม่ครับไม่ลง เราเรียนถ่ายได้เราเรียนไม่ถ่าย
สวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เหลืออยู่สามดอกแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ สวัสดีจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกใจจ้า
นี่ ฉันดูอยู่นี่
มารับเรื่องใหม่ ท่านจ๋าแล้วก็ท่านสาว นี่ครับท่านพอปัจจุบัน เออ
ส่งส่งในนั้นส่งในนั้นในนั้น
มีเรื่องไหมท่านกี่คน
การจะเอาบ้านที่กูบ้านที่กู
สักก่อน
หรือถ้าโตไม่พอเนี่ยนะไอ้น้ำไม่ลาดจะไปจับกันหนึ่งได้ อ๋อนี่นางเล่น
จับเนี่ยจับรอบนี้พี่ก่อนนี่วางได้อยู่ต้น
เอากี่โต๊ะ
เอาสองอันพอแล้ว ตุ่มสองอัน ถ้าตุ่มก็มีต้น
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะจับกีผ้านะคะ โอ้ ขอบคุณเด้อจ้า